นายจอมดันทะเลเลยเขึ้นเร็วขึ้นเร็วแต่ยิ้มขึ้นก่อนเร็วเร็วปาดครับคือตุ๊กทองล้อคือสุดท้ายแลยนะ้วไวเร็วไอ้น,นวลไอ้นวลปั้งโดนนางโดนไอ้พวลโดน